สำหรับท่านที่ซื้อกิ่งลูกฉิ่งของคุณหนูไปนะคะ เป็นลูกฉิ่งแดงเนาะซึ่งก็เป็นกิ่งที่คุณหนูตอนไว้นะคะ แล้วก็ออกรากแล้วคุณหนูตัดส่งแบบนั้นไปเลย วิธีการที่เราจะลงเพาะปลูกของลูกฉิ่งแดงนะคะ เขาโตง่ายค่ะ โดยนะคะ ก็แกะถุงถุงที่คุณหนูตอนไว้แล้วออกรากค่อยๆเอากรรไกรตัดนะคะ หลังจากนั้นคุณหนูจะติดลูกที่เป็นสีแดง แล้วก็ลูกที่เป็นลูกใหญ่ๆไปด้วย ให้เอาลูกออกให้หมดนะคะ ทั้งกิ่งเลยนะคะ เพราะว่าเดี๋ยวลูกเขาจะเหี่ยวอยู่แล้วค่ะ แต่ว่าคุณหนูติดไปให้มันสวยงาม เอาไปทำอาหารได้เลยนะคะ หลังจากนั้นเราก็ตัดกิ่งที่เราไม่ต้องการตัดแต่งกิ่งนะคะ มันจะมีสี่ห้ากิ่งไปอาจจะเหลือแค่สามกิ่งหรือสองกิ่ง อยากให้เลือกเองคุณหนูอยากไม่ตัดแต่งกิ่งไปนะคะ แล้วหลังจากนั้นเสร็จแล้วก็ทำการริดใบบางส่วนเหลือใบให้น้อยนะคะ แล้วก็ลงกับกระถางเพาะชำหรือถุงเพาะชำก็ได้ประมาณกระถางไซส์หกนะคะ หรือไซส์สิบก็ได้ หรือถุงเพาะชำก็ประมาณหก เจ็ด แปดนิ้วได้ แต่ว่าขอให้ยาวหน่อยนึง เราก็ดินดินปลูกก็ดินร่วนปนทรายได้ แล้วก็มาผสมกับขุยมะพร้าวสับที่ล้างสารเทนนิน กากมะพร้าว ใบก้ามปู ใบไผ่นะคะ อย่าเอาถุงในตลาดเนาะที่เขาขายดินไว้มันจะไม่มีธาตุอาหารนะคะ ตอนนี้ยังไม่ต้องใส่ปุ๋ยมากก็ได้ค่ะ เพราะเขาต้องการเพาะขยาย หลังจากนั้นก็รดน้ำเช้าเย็น แล้วก็เอาไปวางไว้ใน โรงเพาะชำหรือไม่ก็ในที่แดดร่มลำไร อย่าเพิ่งเอาไปตากแดดนะคะ แล้วก็อย่าเพิ่งเอาไปลงปลูกเลย เพราะช่วงนี้ฝนตกเยอะนะคะ รากเขาอาจจะยังไม่งอก เพราะว่ารากที่ไปเนี่ยมันจะเป็นรากที่ยังไม่ได้ยึดติดพื้น จนกว่าเขาจะมีราก แล้วก็ออกกิ่งใหม่ ออกกิ่งใหม่ แล้วก็ออกใบใหม่ อ่า ประมาณสัก สองสาม เดือนแล้วค่อยๆเอาไปปลูก หรือถ้าเกิดใครอยากให้ดีก็ค่อยไปปลูกต้นฝนหน้า คือเดือนพฤษภาก็ได้นะคะ แล้วก็เขาจะติดลูกเลยนะคะ ช่วงเนี้ย ติดลูกเลยค่ะ เพราะว่าฉิ่งแดงเมื่อไหร่ก็ตามที่เอาลูกออก แล้วยิ่งเราไปแต่งกิ่งเดี๋ยวเขาจะออกลูกใหม่ คุณหนูแนะนำว่าอย่าไว้เยอะ ไว้แค่สองสามลูกให้ดูน่ารักน่ารัก แต่ถ้าไว้เต็มต้นอ่ะ เขาจะไม่แตกใบและไม่แตกยอด ไม่แตกกิ่งใหม่ นะคะ <laughs> เพราะคุณหนูเคยแล้ว <coughs> ตอนที่คุณหนูได้เขามาแรกๆ เอ๊ะ ทำไมเขาไม่โตสักที เพราะคุณหนูก็อยากมีลูกเขาสวยๆ เหมือนกับตอนนี้คุณหนูปลูกปั๊บ แล้วพอมีลูกอ่ะ ไอ้กิ่งใหม่ๆที่คุณหนูไปปลูกอะมันก็ไม่โต ก็ลืม บางทีเดินไปเดินมาก็ไม่ได้เอาออกนะคะ ก็ลูกฉิ่งเนาะ ขอเสริมไปให้ว่า เอ่อ อีกประมาณสัก ถ้าเราปลูกเนี่ย มันจะออกลูกเลย ออกลูกเลยค่ะทุกคน เพราะมันเป็นกิ่งตอน เออ มันเป็นกิ่งตอน มันจะออกลูกของมันเรื่อยๆอ่ะ เราก็ค่อยริดลูกก่อนจนกว่าโตปักปีหนึ่งอ่ะ เราค่อยเก็บไว้ให้ต้นเขาเต็มต้นมันจะสวยนะคะ ก็ให้ทุกคนมีความสุขกับการปลูกลูกฉิ่งแดงมันจะสวยมาก วิธีทานนะคะ เลือกลูกฉิ่งที่เขายัง เอ่อ ยังไม่ออกเป็นสีม่วงเนาะ พอสีแดงมันจะกรอบอร่อยแล้วมันจะมีหวานในลิ้น แต่ถ้าลูกแก่มากเราก็ต้องผ่าครึ่ง แล้วก็ไปลวกน้ำร้อน เอามาผัดไข่ เอามาแกงคั่ว เอามาทำเขาเรียกว่ากินแหนมกับน้ำพริก เอากินกับ ส้มตำหรือจะยำทำสลัดก็ได้ทำได้หลายเมนูมากเลยค่ะขอให้ทุกคนมีความสุขกับการปลูกแล้วคุณหนูขอบคุณด้วยนะคะก็ขอส่งคลิปนี้ไปการอธิบายในเรื่องของการปลูกนะคะสำหรับรอบนี้นะคะกิ่งกิ่งตอนของคุณหนูก็หมดแล้วที่เหลือคือติดจองหมดเลยก็มีหลายคนที่ยังไม่ได้ก็จองไว้เดี๋ยวคุณหนูจะเริ่มทยอยตอนพรุ่งนี้อีกรอบหนึ่งนะคะแล้วก็จะไปตัดได้อีกทีก็คือตอนประมาณต้นปลายธันวาต้นมกราแล้วก็คุณหนูอาจจะเพาะไว้ให้ก็ได้เพราะมันแล้งจัดแล้วล่ะ เราก็ค่อยส่งที่มีรากให้นะคะรอบนี้โอเคนะคะขอบคุณทุกคนมากค่ะสวัสดีค่ะ